โอเคครับ ข้อนี้นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสามบวก ax บวก b เมื่อ a แล้วก็ b เป็นจำนวนจริงที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ข้อนี้เนี่ยให้ แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง เนี่ยเป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ก็คือเส้นตรงนั่นเองที่ x เท่ากับ a แล้วก็ x เท่ากับ b ตามลำดับนะครับ แล้วบอกว่าถ้า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง นะครับสำหรับข้อความนี้นะครับ มันจะต้องการบอกว่าถ้าเส้นตรงเนี่ยขนานกัน สมบัติของเส้นตรงมีสมบัติหนึ่งที่บอกว่าถ้าเส้นตรงขนานกันความชันก็จะเท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ย m ของเส้นตรง แอล หนึ่ง นะครับ จะเท่ากับ m ของเส้นตรง แอล สอง นั่นเอง โอเค แล้วก็เก็บไว้นะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ มันบอกว่าลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ เก้า h ส่วนด้วย f หนึ่งบวก h ลบ f หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่ง โอเค ตรงนี้นะครับ เราจะมาแปลเงื่อนไขตรงนี้กันนะครับ ถ้าเรามองจากตัวบทนิยามของการหาอนุพันธ์นะครับ การหาอนุพันธ์เนี่ย ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ f x บวก h นะครับ ลบด้วย f x เนี่ย ส่วนด้วย h นะครับ จะเท่ากับอนุพันธ์ที่ x นั่นเอง โอเค ดังนั้นนะครับ ถ้าพิจารณาจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ของ เก้า h เนี่ย ส่วนด้วย f ของหนึ่งบวก h นะครับ ลบกับ f หนึ่ง เนี่ย เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านำ h หารทั้งเศษและส่วนนะครับ มันจะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ของ เก้า h ส่วนด้วย h นะครับแล้วก็ส่วนด้วย f ของหนึ่งบวก h ลบ f หนึ่ง ส่วนด้วย h นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง โอเค ซึ่งอันนี้นะครับ สามารถตัดกันได้ชึบๆนะครับ มันก็จะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ เก้า ส่วนด้วย f ของหนึ่งบวก h ลบ f หนึ่ง ส่วน h นั่นเอง เท่ากับ หนึ่งโอเคครับ แต่ว่าเมื่อพิจารณาจากตรงนี้นะครับ f ของหนึ่งเข้าใกล้ h ลบ f หนึ่ง ส่วน h นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวของบทนิยามเนี่ย ถ้าเป็นของบทนิยามเนี่ย f ของ x บวก h ลบ f(x ส่วนด้วย h เท่ากับ f diff x นะครับ นั่นหมายความว่าถ้านำไปเทียบกับตัวข้างล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น f diff หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นนะครับ อันนี้นะครับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ที่เก้านะครับ ก็จะได้เก้านั่นเอง มันก็จะได้เป็นเก้าส่วนด้วย f diff หนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ประโยคนี้นะครับ มันจะต้องการบอกว่า f diff หนึ่งนะครับ เท่ากับเก้านั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการบอกเรา โอเคครับ เงื่อนไขนี้ก็จบไปแล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เขาบอกว่า fx นะครับ เท่ากับ x กำลังสามบวก ax บวก b นะครับ การที่เราจะหาอินทิเกรตได้นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องหา a กับ b ให้สมบูรณ์ก่อน เพื่อที่จะรู้ fx ที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า เรามี f diff หนึ่งเท่ากับเก้านะครับ เราลองเอา fx นะครับ มา diff นะครับ จาก fx นะครับ เท่ากับ x กำลังสามบวก ax บวก b นะครับ ดังนั้นเนี่ย f diff x นะครับ จะเท่ากับ สาม x กำลังสองบวก a นั่นเอง f diff หนึ่งเท่ากับเก้านะครับ แทน x เท่ากับหนึ่งเข้าไป f diff หนึ่งเท่ากับสามบวก a นะครับ ซึ่งอันนี้เท่ากับเก้านะครับ จะได้ว่าเก้าเท่ากับสามบวก a นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้จะได้ว่า a เท่ากับหกนั่นเอง โอเค ได้ a เท่ากับหกมาแล้วนะครับ จะได้ว่า จะได้ว่า fx นะครับ จะเท่ากับ x กำลังสามบวก หก x บวก b นั่นเอง โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับ เรายังติด b อยู่นะครับ เราจะเหลืออีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือ m ของ แอล หนึ่ง นะครับ เท่ากับ m ของ แอล สอง โอเค m ของ แอล หนึ่ง นะครับ เท่ากับ m ของ แอล สอง ซึ่งมันจะได้ว่ายังไงล่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าอ่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับ มันแตะที่จุด x ใดๆนะครับ มันจะเท่ากับความชันของเส้นโค้งนั่นเอง ซึ่งความชันของเส้นโค้งที่จุด x ใดๆเนี่ยก็คือ f diff x นั่นเอง โอเค แสดงว่าข้อนี้นะครับ แอล หนึ่ง นะครับ สัมผัสที่ x เท่ากับ a นั่นหมายความว่า f diff a นั่นเอง ส่วนความชันของ แอล สอง นะครับ ความชันของ แอล สอง ก็คือความชันของเส้นโค้งนั่นเอง ซึ่งความชันของเส้นโค้ง แอล สอง นะครับ มันจัดมันตัดที่จุด x เท่ากับ b ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น f diff b นั่นเอง ซึ่งมันจะเท่ากัน โอเค ซึ่งจากอันนี้นะครับ จาก f diff x นะครับ จะเท่ากับ อ่า สาม x กำลังสองบวก a นั่นเอง โอเค ซึ่งอันนี้นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ f diff a นะครับ มันก็จะได้เป็น สาม a กำลังสองบวก a นะครับ จะเท่ากับ f diff b ก็เป็น สาม b กำลังสองบวก a นั่นเองนะครับ a ก็ตัดกับ a นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าสามเนี่ยตัดกับสามได้ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราถอดค่าออกมาเนี่ย มันจะได้เป็น a เท่ากับ b หรือเท่ากับลบ b นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับจากโจทย์มันบอกว่า a และ b เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า a จะไม่เท่ากับ b นะครับ ดังนั้นเนี่ย a จะเท่ากับ b ไม่ได้ แสดงว่าเงื่อนไขนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องการบอกว่า a เท่ากับลบ b นั่นเองครับ ซึ่ง a ที่เราคิดได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือหกนั่นเอง a คือหกนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เราได้เนี่ย b จะเท่ากับลบหกนั่นเอง โอเค แสดงว่าเรารู้ a รู้ b แล้ว เราก็จะหา f(x) ที่สมบูรณ์ได้นะครับ f(x) เนี่ยมันก็จะเท่ากับ x กำลังสามบวก หก x ลบหกนั่นเอง แล้วก็อินทิเกรตนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการอินทิเกรตของศูนย์ถึงสองของ f(x) นะครับ ก็จะได้เท่ากับอินทิเกรตของ x กำลังสามบวก หก x ลบหก dx นะครับ จากศูนย์ถึงสอง ก็จะเป็น อ่า x กำลังสี่ส่วนสี่นะครับ บวก หก x เนี่ยก็จะได้เป็นบวก สาม x กำลังสองนะครับ ลบหกก็เป็นลบ หก x นะครับ จากศูนย์ถึงสองนั่นเองเมื่อแทนค่าไปนะครับสองกำลังสี่ก็เป็น สิบหก สิบหกหารสี่ก็เป็นสี่นะครับ บวกกับสามกับสามคูณสองกำลังสองครับ ก็เป็นสามคูณสี่ก็เป็นสิบสองนะครับ ลบกับหกคูณสองก็เป็นสิบสองนะครับ แล้วก็แทนศูนย์เข้าไปนะครับ ก็เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ แสดงว่าอันนี้ สิบสองตัดสิบสอง จะได้ว่าเท่ากับสี่นั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายครับ